จ้าสวัสดีพี่น้องนี่เด้อจะมาเว้าโง่บ่าวผู้ไทยให้ฟังอีอันน่ะ เพิ่นก็กินอิ่มเป็นพ่อเป็นอยู่ได้พี่น้องเอ้ย อันน่ะเพิ่นพาเดียวกินอิ่มแล้วก็ไปกินน้ำแล้วก็พาเดียวมาพักผ่อนเศร้าอยู่ในห่มนี่ อันน่ะ กาพาเดียวเฮามาพักฮู้จัก เศร้าห่มเศร้าอันนั้นอิ่มเป็นอยู่สัตว์สิ่งกันเนาะ อันน่ะเพิ่นก็พาเดพาโซเดเฮามาคือเลยแม่นอยู่ในห่มนี่น่ะ โตได้แห้งแล้วก็คือเลยแม่น ออกไปอีกก็ได้นะทมแล้วออกไปก็ได้บางโตกะ เพิ่นก็ฮู้จักอิ่มจักอันนั้นอยู่เนาะ ฮู้จักอิ่มแล้วก็มานอนพักผ่อนพัก อันนั้นเฮาได้เฮอได้แห้ง ก็เลยมันกินอิ่มแล้ว ฮู้จักพักผ่อนพักอันนั้นอยู่ อ่ะเร็วอันนั้นเราออกไปกินอีเด้อ แล้วพอเดี๋ยวออกไปกินอี จ้า คลิปนี้ก็เท่านี้แหละเด้อขอบคุณสวัสดีค่ะ